สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำขาบวมอาการเตือน 5 โรคร้ายที่คุณควรรู้นะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับอาการขาบวมเป็นอาการที่พบได้บ่อยนะครับบางคนอาจจะบวมแค่ขาเดียวหรือว่าบางคนเนี่ยบวม2ขาเลยนะครับบวมมากบวมน้อยแตกต่างกันไปในแต่ละคนครับต้องบอกครับว่าอาการขาบวมเนี่ยนะครับเป็นสัญญาณเตือนนะครับที่เป็นตัวบ่งบอกว่าอาจจะเป็นโรคร้ายบางอย่างครับหากเราได้รับการรักษาที่ล่าช้าก็อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายหรือว่าทำให้เสียชีวิตได้เลยทีเดียวนะครับดังนั้นในคลิปนี้ครับหมอหมีก็เลยจะมาแนะนำครับว่าอาการขาบวมเนี่ยเป็นโรคอะไรได้บ้างนะครับจะได้นำไปสังเกตอาการตนเองครับอาจจะพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ โรคที่ 1 โรคหัวใจล้มเหลวนะครับโรคหัวใจล้มเหลวหรือว่าโรคหัวใจวายนะครับเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ขาบวมทั้งสองข้างได้ครับโดยปกติแล้วหัวใจมีหน้าที่ในการสูบฉีดเลือดนะครับไปเลี้ยงส่วนต่างๆตามร่างกายครับเมื่อเลือดเนี่ยไปเลี้ยงที่ขาเสร็จแล้วเลือดก็จะกลับมาที่หัวใจของเรานะครับแต่เมื่อหัวใจของเราเนี่ยเกิดความผิดปกติขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นการขาดเลือดลิ้นหัวใจรั่วหรือว่าหัวใจอักเสบนะครับก็จะทำให้หัวใจของเราล้มเหลวความสามารถในการบีบเลือดออกจากหัวใจก็จะน้อยลงนะครับทำให้เลือดจากขาเนี่ยกลับเข้าสู่หัวใจได้ช้าลงก็จะทำให้ขาบวมบวมบวมขึ้นเรื่อยๆครับซึ่งนะครับคนที่เป็นโรคหัวใจล้มเหลวขาจะบวมสองข้างนะครับแล้วก็สังเกตง่ายๆที่หน้าแข้งของเราเอานิ้วชี้ไปกดนะครับกดสัก10วินาทีเอาออกมาเนี่ยนะครับจะเห็นได้เลยครับเห็นชัดเลยว่าขาของเราเนี่ยบวมบุ๋มลงไปนะครับดังนั้นเนี่ยลองสังเกตอาการตนเองดูถ้ามีอาการขาบวมสองข้างนะครับมีอาการหอบเหนื่อยใจสั่นแบบนี้นะครับแน่นหน้าอกแนะนำว่าให้รีบไปโรงพยาบาลเพราะว่าคุณอาจจะหัวใจล้มเหลวแล้วก็ได้ครับโรคที่ 2 โรคไตวายเฉียบพลันนะครับไตมีหน้าที่ในการขับน้ำนะครับขับของเสียออกจากร่างกายในรูปปัสสาวะนะครับเมื่อไตของเราเกิดการวายเฉียบพลันขึ้นมาแบบนี้นะครับจะทำให้ความสามารถในการขับน้ำออกจากร่างกายได้ลดลงครับก็จะส่งผลทำให้มีอาการขาบวมขึ้นมาครับแล้วก็อาจจะบวมบริเวณอื่นด้วยนะครับตาบวมหน้าบวมแขนบวมได้นะครับรวมถึงมีอาการอื่นๆร่วมอย่างเช่นมีอาการคลื่นไส้อาเจียนเยอะนะครับแล้วก็นอนราบไม่ได้หอบเหนื่อยมากขึ้นแบบนี้อันนี้ให้สงสัยเลยครับว่าคุณอาจจะเป็นไตวายเฉียบพลันแล้วก็ได้ถ้าไม่มั่นใจแนะนำว่าให้รีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจรักษาก่อนครับโรคที่ 3 โปรตีนรั่วในปัสสาวะนะครับโดยปกติแล้วไตเนี่ยนะครับจะเป็นตัวกรองโปรตีนกลับเข้าสู่เส้นเลือดของเรานะครับแต่เมื่อไตของเราเกิดความผิดปกติขึ้นมาทำให้ไตไม่สามารถที่จะกรองโปรตีนไปได้โปรตีนก็จะหลุดมาในทางปัสสาวะของเราโปรตีนมีหน้าที่ในการดึงน้ำเข้าสู่เส้นเลือดนะครับแต่เมื่อร่างกายเสียโปรตีนไปเยอะๆแบบนี้นะครับก็จะทำให้น้ำในเส้นเลือดเนี่ยมันออกมาบริเวณเซลล์ของเรา ส่งผลทำให้ขาของเราบวมนั่นเองครับและนอกจากขาบวมแล้วหน้าบวมตาบวมเนี่ยรอบตาจะบวมมากๆเลยสำหรับคนที่เป็นโปรตีนรั่วในปัสสาวะนะครับแล้วก็จะมีอาการอื่นๆร่วมอย่างเช่นมีอาการปัสสาวะเป็นฟองนะครับสังเกตเลยเวลาถ้าเราปัสสาวะออกมาในโถนะครับเสร็จแล้วฟองเยอะมากๆครับกดน้ำไป 2-3 ครั้งแล้วฟองยังเหลืออยู่แบบนี้อันนี้ให้สงสัยว่าเฮ้ยเราอาจจะมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะแล้วก็ได้อันนี้อย่ารอช้านะครับเพราะว่าอาจจะทำให้ไตวายไตเสื่อมได้ในอนาคตครับแนะนำว่าให้รีบพบแพทย์เพื่อทำการรักษาเลยครับโรคที่ 4 เส้นเลือดดำที่ขาอุดตันนะครับโดยปกติแล้วนะครับเมื่อเลือดเนี่ยมาเลี้ยงที่ขานะครับก็จะผ่านมาทางเส้นเลือดแดงเมื่อเลี้ยงขาเสร็จแล้วนะครับก็จะกลับเข้าสู่หัวใจด้วยเส้นเลือดดำครับแต่เมื่อเส้นเลือดดำของเราที่ขาเนี่ยมันอุดตันขึ้นมานะครับก็จะทำให้เลือดเนี่ยไม่สามารถที่จะวิ่งกลับเข้าสู่หัวใจของเราได้ก็จะทำให้ขาบวมบวมบวมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งสังเกตง่ายๆถ้าเป็นเส้นเลือดดำนะครับจะบวมแค่ขาเดียวนะครับส่วนใหญ่นะครับจะไม่บวมทั้งสองขานะครับจะบวมแค่ข้างเดียวแล้วก็จะบวมมากๆมากๆมากๆหรือว่าจะมีอาการปวดที่บริเวณขาด้วยนะครับดังนั้นใครที่ขาบวมมากๆข้างเดียวแบบนี้ให้สงสัยว่าอาจจะมีเส้นเลือดอุดตันแล้วก็ได้ครับโรคที่ 5 ติดเชื้อที่ขานะครับโรคนี้เนี่ยจะทำให้ขาของเราเนี่ยบวมข้างเดียวนะครับแล้วก็จะมีอาการบวมแดงร้อนแล้วก็ปวดครับบางคนเนี่ยเป็นเยอะมีไข้หนาวสั่นขึ้นมาเลยนะครับดังนั้นลองสังเกตดูครับถ้าขาของเราเนี่ยบวมแบบหูแดงมากๆนะครับจับแล้วโอ้โหร้อนเลยแบบนี้เนี่ยให้สงสัยว่าเฮ้ยอาจจะมีการติดเชื้อที่ขาของเราก็ได้นะครับอันนี้ห้ามรีรอเลยครับเพราะว่าถ้ามาโรงพยาบาลช้าได้รับยาฆ่าเชื้อช้าเนี่ยนะครับอาจจะทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้เลยทีเดียวนะครับและนี่คือทั้งหมด 5 โรคนะครับที่ทำให้ขาของคุณบวมได้ครับต้องบอกครับว่านอกจาก 5 โรคนี้แล้วนะครับสาเหตุส่วนใหญ่ที่ทำให้ขาของเราบวมเนี่ยคือการรับประทานอาหารที่เค็มจัดมีเกลือโซเดียมสูงๆครับก็จะส่งผลทำให้ขาของเราบวมได้นั่นเองดังนั้นเนี่ยควรเลือกรับประทานอาหารที่มีเกลือต่ำๆครับถ้าจะรับประทานอาหารเสริมนะครับก็ควรเลือกอาหารเสริมที่มีส่วนประกอบของเกลือน้อยๆอาจจะลองเป็นโปรตีนพืช KK ก็ได้ครับเพราะว่าของเขาเนี่ยนะครับมีส่วนประกอบของเกลือโซเดียมที่ต่ำมากๆครับโปรตีนพืช KK เป็นโปรตีนจากถั่วลันเตาออร์แกนิกครับ มีกรดอะมิโนจำเป็นหลายชนิด ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอและเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง ที่สำคัญโซเดียมต่ำไม่เติมน้ำตาลและไม่มีคอเลสเตอรอลครับ เหมาะสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักและคนรักสุขภาพครับ สนใจผลิตภัณฑ์โปรตีนพืช KK สามารถดูข้อมูลและสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยครับอย่าลืมนำไปสังเกตอาการของตนเองดูนะครับ หากมีอาการขาบวมแล้วไม่มั่นใจแนะนำว่าให้รีบพบแพทย์ก่อนครับ เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยและก็รักษาต่อไปครับ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ ตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ ไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้ครับ แล้วถ้าใครมีคำถามเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลย แล้วเรามาเจอกันครับ บ๊ายบาย